ทุกคนครับบรรยากาศบวงสรวงพี่ปั้นสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีวันนี้ปล่อยเพลงใหม่
เย
แป๊บเดียวได้สามหมื่นแล้วใช่ไหมสองหมื่นเท่าไหร่
้ เกือบเกือบสามแล้วครับฝากพี่น้องด้วยนะครับ
โอ้ ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงเองนะคะ อ่ะ
ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
พี่น้องคะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดอออได้คอลเลกชันใหม่เนี่ย
เดี๋ยว
แม่ให้ให้ตัวเองเนี่ย
คือขาดเดี๋ยวมาพัดลมอยาก
สวัสดีครับ
เอาบอลไปใส่บอลฮะอ๋อเราก็ต้องรำถวายก่อนแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวล้างพื้นสักวันได้ดูเด้อล้างพื้นอ่าลำแม่ธรณีสิลำถ้าก็ลำจังไหนก็ได้ขอให้เป็นแม่ธรณีเปิดแม่ธรณีเศร้าเปิดแม่ธรณีเด้ออันแรกอันที่สองเขาก็เปิดเมื่อกี้นี้สิลำแบบใดก็แล้วแต่แม่ธรณีเขาลำแบบใดก็ได้ไปหยิบมะพร้าวคนละลูกมาลูกหลานไปหยิบมะพร้าวคนละลูกเด้อ
อันงานหลังกองเอื่อยลมพัด
อ่า หยิบออกมาคนละหน่วยทุบลงดินให้มันแตกปุ๊นั่นแหละก็เรียกว่าเชิญแม่ธรณีล้างก่อนล้างพื้นธรณีก่อนก่อนที่เราจะทำอะไรอาม่าประเทศยางยางมาทั้งหนาเออหันหน้าไปทางคนประเทศหันหน้าไปทางประรับพิธีเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าแม่ผมตัวว่าจะได้รับเป็นยังไงฟอนสักก้อนไม่ลูกฟอนสักก้อนเอาเปิดแม่ธรณีให้หน่อย
อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว
มือหนึ่งกับฟอนมือหนึ่งกับถืออยู่เอาฟอนโลดฟอนท่าไหนกับฟอนเออนั่นแหละแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ยอยู่หรือยังพร้อมหรือยังลูกหลานจะทำการเบิกแม่ธรณีขอให้แม่ธรณีจงมารับรู้รับทราบลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะได้ทำการพิธีอัญเชิญแม่ธรณีขึ้นมาประกอบพิธีบวงสรวงขอเชิญทุกๆพระองค์ทรงอนุญาตให้ลูกหลานทำการสิ่งใดอย่าได้ติดขัดทำการสิ่งใดอย่าได้มีอะไรมาข้องขัดขอพระแม่ธรณีขึ้นมาเปิดให้ลูกให้หลานอย่างสวยงามลูกหลานจะทำการสิ่งใดพระแม่ธรณีอยู่หรือยัง
ใช่
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดธูปกันนะคะ แม่จะบอกว่าเวทีแบบเหมือนลอยออกมาเลยค่ะ เวทีนี้หมอลำนี่ต้องเหาะออกมาเลยค่ะพี่น้อง สุดยอดมาก ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่จะได้ยืนบนเวทีอันทรงเกียรตินี้ โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นเด้ค่ะ ใครอยู่ข้างหลังนี่อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อยามวันดีค่ะฤกษ์งามยามดี เขาเอิ้นว่าวันฟูบ่หรือว่าวันดีวันฟู
หลังจาก เราเปิดพิธีบวงสรวงแล้ว ก็จะทำการขอขมา ขอขมากับขอมา
ไม่รับค่ะ
คารวะเวทีพร้อมรับทิปด้วยนางรำมารับทิปเอาโอ้วันนี้แม่สุภาพใจดีทุกทีที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะอืมใจกว้างมาผู้ใดได้แล้วมาเอาทั้งสองคนมันบอลโจนะมาไปผู้ใดได้เออเอาเออเอาเอาต่อไปอ่าลูกลูกหลานทุกคนมานั่งตามหนาสิภาพคารวะผู้นำทีมแม่สุภาพแล้ววันนี้เขาก็หันหน้าเข้าเวที
อะไรอ่ะ คุณค่ะช่วงนี้ก็เสร็จพิธี
เอาอันนั้นแล้วก็เอาถูกต้องต้องเข้าไปกลางๆเอาไปกลางๆแล้วค่อยยกลงเด้อ
ขอขมาแล้ว แล้วก็จุดธูปแล้วนะคะ
เออต้องเข้าไปให้มันอยู่กลางถูกมันได้ค่อยพกผูใส่มือ
ใช่แล้วบอกว่าซัด
รอบเรา
ใช้ไปโลดฟังได้อยู่ดอกทองบ่ทองแล้วก็บ่
อ่ะบัดนี้ก็เป็นพิธีทางภาพมันเอาพระอ้วนเอาจัดการที่ได้เจิม
บ่ทองคือกัน ฮะ เป็นหยังคือมักผู้ชาย
ให้นั่นให้ลูกให้หลานเครื่องนักดนตรีเสียง
อืมคำถามแรงมาก
รสนิยม
อุ๋งอิ๋งถามคำถามพี่ปามี่ว่าเป็นหยังอ้ายคือมักผู้ชายว่าซั้น
สามารถ
ปามี่
ไปบ่เป็นเลย
ปามี่แบบเจอคำถามแรงมากไปไม่เป็น
เออไปบ่เป็นไปบ่เป็นเลย
อุ๋งอิ๋ง
รสนิยมคืออะไร
ออมแอมชวนเวทีไหมเนี่ย
ไม่โดน
นะ
เขายิ่งรู้ เขายิ่งกลัวโดนแบน
เด่นหลายวันเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็น <coughs> เดี๋ยวเป็นคลิปสุดท้ายโอ้ยคิวถูก
เอาหัวมาใส่สีแบบ เอาหัว
ความชอบความพอใจ
ใช่
พอใจอหย่างในตัวเขาเจ้า
เอา
อุ้ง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 อิง
คำถามเป็นแต่ยุมหัวแต่
อยากรู้คำตอบมากๆเลย ว่าทำไมพี่ปามี่ถึงชอบผู้ชาย
พอใจอะไรในตัวของเขา
เออ
ชอบเขารักเขา
เอาแล้วทำไมต้องรัก
ไม่มีเหตุผล
แล้วทำไมต้องรัก
มันไม่มีเหตุผล
เออแล้วทำไมไม่มีเหตุผล
ถ้ามันรักไง
อืม
เออแล้วทำไมต้องรัก
ชอบเลย
เออแล้วทำไมต้องชอบ
ฉันเรากับผู้ใหญ่ที่สิเราแห้งกว่านี้เด้มีติดแบบชอบเลย
อืม
เออฉันรักเขา
เออฉันรักเขาแล้วทำไมต้องรักเขาไม่รักตัวเองอ่ะ
เออ
เออพี่เป่า
เรียนสอบ
โดนหลายคนอยู่นะ
อยากอยากอยากได้เห็นหน้าพี่
อ่ะต่อไป
คำถามที่โดนหลาย
เป่า
สิพาลูกพาหลานเข้าสู่
คนอยู่นะ
เออ
พิธีมหามงคล
เออโดนหลายคนอยู่นะ
อ่ะพนมมือขึ้นนะครับ กล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางพร้อมพวันเด้อ
ก็จะไม่รักเขาแล้ว
จ้าพี่น้อง
โอเคไหม
อนุโมทนาสาธุน้ำกันนะคะ
อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง พระมามิหัง ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวี
พระภูมิเทวา
พระ
พระมามิหัง ตติยัมปิ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พระมามิหัง สาธุสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
เทพไทยเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ณสถานที่นี้
ที่อยู่ณสถานที่นี้
โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่นี
เดิน้สนามเพชรบ้านแบงที่
ถ้าสิ่งหนึ่งประการใด
ถ้าสิ่งหนึ่งประการใด
ลูกลูกหลานหลาน
ลูกลูกหลาน
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
โดยเจตนา
โดยเจตนา
และไม่เจตนา
และไม่เจตนา
ขอพระภูมิเจ้าที่
ขอพระภูมิเจ้าที่
จงได้โปรด
จงได้โปรด
อโหสิโทษ
อโหสิ
ให้กับลูกกับหลาน
ครับ
ด้วยเถิด
โอ้ my god สาธุสาธุ
สาธุ ผู้ใดสาธุแห้งผู้นั้นโศกหลายคนมู
สาธุด้วยค่ะ สาธุ
ผู้ใดสาธุดังก็ดีพวกมาไล่ไหลเขาก็เป็นแสนเป็นล้านเด้
สา
อ
ธุ
สาธุแห้งๆลูกหลาน
เสียงผู้ใด เสียง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงไหวว่างั้นนี่ สาธุค่ะพี่น้องค่ะ อ่าพี่แก้มหอบอะไรอ่ะ
แล้ว
อ๋อมแอม
ขันเขาเด้อ
อ๋อมแอมจะเอาอันนี้นะคะอ๋อ
ขันคู่ขันข้าวเลย ยกเข้าไปที่
เอาน้ำหลองด้วยใช่ไหม
ห้องพระนะครับยกเข้าไปที่ห้องพระ
โอ้ยฝอยทองอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยกเข้าไปที่ห้องพระ
อุ้ย ว้ายกับเพชรเมธี
ถอดถอดทูบถอดทูบออกนะลูกถอดทูบออกนะ
วินาทีเสสัง
แล้วห้องพระนะครับ